วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหกนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังไอคอนสยาม แอนด์ Cultural Space ชั้น แปด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ทรงเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ สาม Thai Textile Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบสาม และทรงร่วมการเสวนาวิชาการ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ เพื่อรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยในมิติต่างๆที่เป็นสากล มาพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย ในการเสริมสร้างและเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยให้แก่วงการผ้าไทย เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและเพิ่มพูนทักษะความรู้ให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในทุกระดับ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อยที่ได้แรงบันดาลใจของบรรยากาศฤดูร้อนของประเทศไทย โดยทำการศึกษาควบคู่ไปกับงานภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์ที่มีที่มาจากวัฒนธรรมอื่นๆ แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของวัฒนธรรมที่ไม่ตายตัว มีผ้าไทยประจำฤดูกาลได้แก่ ผ้าบาติก และผ้าขาวม้า เป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการจัดแสดงผลงานการออกแบบ Limited Edition ของแบรนด์ชั้นนำ เพื่อนำเสนอแนวคิดหลักและเทรนด์ทั้ง ห้า ประจำฤดูกาลนี้ได้แก่ มิติแห่งความฝัน ตัวตนข้ามวัฒนธรรม ความไม่สมบูรณ์ที่งอกงาม อารยธรรมแห่งโลกใหม่ และมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ ซึ่งแสดงสีสันรูปทรง รายละเอียด และวัสดุที่ช่วยพัฒนางานหัตถศิลป์ของไทย โดยเฉพาะโทนสีที่ใช้จะเน้นเฉดที่หลากหลายมากขึ้น เป็นโทนสีที่แปลกและต่างออกไปจากเดิม เพื่อให้ศิลปิน นักออกแบบ ช่างทอผ้าชุมชน สามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย และมีมิติในการใช้สีมากขึ้น ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สาม แก่คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทย และเทรนด์แฟชั่นระดับโลก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบ ช่างทอผ้า ชุมชน และผู้ประกอบอาชีพทุกสาขา โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหาร ด้วยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ให้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว ควบคู่กับการถนอมรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทรงร่วมการเสวนาวิชาการ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับนายกุลวิทย์ เหล่าสุขศรี บรรณาธิการบริหารนิตยสารโวก ประเทศไทย และนายธนันรัตน์ธนเศรษฐการ ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย โดยมีพระดำรัสถึงหนังสือดังกล่าว ที่ทรงนำประสบการณ์จากการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆ มาออกแบบและเป็นแนวคิดของหนังสือเล่มที่สามนี้ ซึ่งสามารถนำมาเป็นตำราเรียนสำหรับนักศึกษาได้
เราอยู่ในเล่มที่สามแล้วนะ ซึ่งเล่มที่หนึ่งและเล่มที่สองก็ยังใช้ได้อยู่ และสามารถใช้ได้ตลอดไป และสามารถใช้ถึงเล่มสามได้ เล่มสามสีสามารถมาใช้กับเล่มหนึ่งเล่มสองได้ และทุกอันเนี่ยย่อยมาให้แล้ว interpret มาให้หมดแล้ว และท่านเองก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ Make in Thailand แล้วก็สามารถใช้ได้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นตำราเรียนที่มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นเป็นตำราที่นอกจากเป็นตำราไทยที่เทียบเท่ากับตำราฝรั่งที่ราคาสูงเหลือเกิน แล้วก็ทุกคนสามารถเอาไปอ้างอิงได้ในบทเรียน การทำมาอาชีพ ความเป็นครู ความเป็นดีไซเนอร์ หรือความเป็นอาชีพของทุกท่าน ก็ขอให้ใช้ให้ถูก เมื่อใครใช้ให้ถูก มันก็จะไปได้ด้วยดี